สวัสดีครับ พบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแวดวงดารา แต่อยากจะมาพูดคุยเพราะมันเป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเราทุกคนนะครับ คนคนนั้นก็คือ คุณวารินทร์วัดสังนะครับ ฉายาเขาคือแอนนาแอนนาทีวีพูล ถ้าเกิดว่าวารินทร์วัดสังนั้นไม่มีใครรู้จักหรอกแต่ถ้าเป็นแอนนาทีวีพูลนั้นคนจะรู้จัก โดนตำรวจบุกเข้าไปจับที่คอนโด คอนโดหรู อยู่ในซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดกทมนะครับ จริงๆเธอไม่ได้หนีไปไหนแล้วครับเธอก็อยู่ที่คอนโดนั่นแหละไปจับมันก็ง่ายจะตายไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยเพราะเธอไม่ได้หนี นะกรณีที่เธอไปขายทองคำ ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด จนมีคนหลงเชื่อซื้อ ผ่านเพจของเธอ ประมาณร้อยคน รวมเป็นเงินหลายล้านเลยทีเดียว แต่เมื่อถึงกำหนดก็ไม่มีทองให้ก็คือเราก็คนที่ ที่จนตรอกครับมันก็ต้องหมุนไปเรื่อยไง ไม่มีเงินหรอก ก็ ขายทองถูกๆพอซื้อมาปุ๊บซื้อแต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ซื้อปุ๊บได้ปั๊บมาก็ต้องมีเวลาอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนอะไรทำนองเนี้ย ไอ้คนที่มาซื้อก็เหมือนกับมาเก็งกำไรอ่ะ เพราะว่าไม่ได้เก็งกำไรหรอกมันได้กำไรอยู่แล้วเพราะทองมันถูกก็เหมือนกับว่าเออก็จะมีเงินเพิ่ม หมดไปสักสองอาทิตย์เดือนหนึ่งก็ได้เดินเงินมา ก็เพิ่มพอได้ทองมาปุ๊บเอาไปขายก็ได้กำไรก็เป็นทำนองนี้เธอก็พยายามจะหมุนหมุนหมุนอย่างเนี้ยคนจนตรอกอ่ะสุดท้ายก็ไม่มีให้ก็ต้องจบ จบไปเลยคนที่ซื้อทอง ก็ไม่ได้ทองก็ไปแจ้งความจับและกรณีแบบนี้นะมันต่างกรรม ต่างวาระ คนหนึ่งก็คดีหนึ่งนะร้อยคนก็ร้อยคดี ถ้าข้อหาฉ้อโกงนะติดคุกแค่คดีละปี ร้อยคนก็ร้อยปีนะมันเป็นเรื่องที่ ที่ข้อหามันรุนแรงมากนะ ไม่รุนแรงหรอกมันเยอะอะมันเยอะคนมันก็โดนเยอะ แอนนาก็ภาคปฏิเสธ ก็ต้องภาคปฏิเสธไปก่อนคำว่าภาคปฏิเสธก็คือไม่ได้ปฏิเสธทีเดียวนะก็คือ เอาเอาเงินเข้ามาจริงขายทองจริงแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะโกง ตอนนี้มันขัดสนมันมีปัญหาก็รอไว้ก่อนอะไรทำนองนี้หลายคนก็ ไปคุยก็ไปผ่อนผันกันได้หลายคนเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไปแจ้งความจับ ก็เท่านั้นเองแล้วก็ส่งไปที่ มะขามเตี้ย ด่านมะขามเตี้ย เธอเคย โดนจับกุมข้อหาหวยทิพย์มาทีหนึ่งแล้วนะ หวยทิพย์ออนไลน์แล้วก็คือมาโดนตรงนี้อีก เธอเข้าสู่วงการบันเทิงไม่ได้มาเป็นนักแสดงไม่ได้เป็นนางแบบนะมาในฐานะนักข่าว นักข่าวบันเทิงช่องทีวีพูลเนี่ยนะครับ แล้วเธอก็ดังไง แบบเป็นคนมีความสามารถและเป็นสาวสองด้วย ก็ทำให้คนรู้จักเธอในฉายาแอนนาทีวีพูล แล้วหลังจากนั้นเธอ ก็จากนักข่าวก็มา เป็นผู้จัดรายการ ผู้ดำเนินรายการ แล้วเธอก็ลาออก ลาออกจากทีวีพูลไปแล้วก็ไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ จนสามารถปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้ แล้วก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็มาเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้งเป็นพิธีกรรายการดิจิตอล แล้วก็ ยังมีอาชีพเสริมคือไลฟ์ขายของรีวิวสินค้า เธอเป็นกรรมการบริษัททั้งหมดสี่บริษัทนะแอนนาวรินทร์วัดสัง บริษัทชิโนดิสแมนจำกัดบริษัทเอนาคอน คอสเมติกจำกัด แล้วก็บริษัท แม่ย่าพารวยมีเดียแอนเจนซี่จำกัดนะแล้วก็บริษัท แอนนาบิวตี้คอนซัลจำกัด สี่บริษัทนะที่เธอเป็นกรรมการผู้จัดการแล้วก็เธอก็มีหุ้นอยู่หลายบริษัทเช่นกันแต่บริษัทนั้นไม่ค่อยได้กำไรขาดทุน ไม่กำไรนะที่เอ่ยมาทั้งหมดนั้น แต่เธอเนี่ยเป็นคนที่สร้างประวัติศาสตร์ ระดับโลกเลยครับเพราะเธอได้ขึ้นไปบนรันเวย์ ปรากฏกายเป็นนางแบบ แอล จี บี ที คิว คนเอเชียนะหนึ่งเดียวในเอเชียที่ได้ขึ้น <coughs> เวทีนี้ซึ่งเป็นเวทีระดับโลกณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส นอกจากเธอเป็นนางแบบแล้วนะ เธอยัง ได้ไปปรากฏกายที่นู่นที่นี่ได้ไปประกบ กับ กูรูชั้นสูง ของต่างประเทศ เป็นคนเดียวนะ แล้วก็ได้ถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นหัวใหญ่ถึงสองเล่มด้วยกัน สุดยอดเธอสวยลองไปหาดูตอนเธอขึ้นปกเธอสวยมากๆเลยทีเดียว เธอพอมีเงินแล้วเธอก็ทุ่มเงิน เจ็ดหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านทุ่มเงินล้านหลายล้านเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบิ้วตัวเองใหม่ แล้วก็ ทำหน้าใหม่หมดเลยเป็นล้านล้านกว่า เพื่อจะไปโกอินเตอร์ แล้วเธอก็ทำได้สำเร็จนะ เธอได้นั่ง follow ฝั่งตรงข้ามกับ คนดังแห่งวงการแฟชั่นแล้วก็กระทบไหล่ถ่ายรูปคู่กับนางแบบเยอะแยะมากมายนางแบบระดับโลก จริงชีวิตเธอสวยหรูนะเธอเป็นคนที่สู้ชีวิต แล้วเธอก็ไต่เต้ามา จนโด่งดัง ไม่ได้ระดับประเทศนะเว้ย ระดับโลกเลยทีเดียว แต่พอดังได้พอดังปุ๊บมันก็มีเงิน เงินมันก็เยอะ แต่บริหารจัดการเงินไม่เป็น ก็จบ จบก็คือพอเงินขาดมือก็หยิบนู่นยืมนี่ตรงนู้นตรงนี้กล่องสุ่มบ้างอะไรบ้าง แล้วมันก็ไม่ได้ดั่งใจหรอกเพราะมันเป็นระเบิดเวลาอยู่แล้ว ไอ้พวกเนี้ยมันต้องจบชีวิตสักวันหนึ่ง สุดท้ายก็จบก็ต้องไปติดคุกติดตาราง เนาะถ้าผิดจริง ก็น่าเสียดายจริงๆ คนเรานะพอมีเงินมีทอง มีชื่อเสียงโอ้โหก็คนก็ล้อมหน้าล้อมหลังแต่บางครั้ง เราก็จะไปพูดอย่างนี้ไม่ได้นะมีหลายคนพูด ว่าตอนกูมีเงินเนี่ยก็มีคนล้อมหน้าล้อมหลัง เต็มไปหมดเลยพอกูหมดหมดเงินเนี่ยมันก็หนีหายไป แต่บางทีมึงก็ลืมตัวนะตอนมึงมีเงินมึงเคยช่วยใครป่ะที่เขามาล้อมหน้าล้อมหลังมึงอ่ะ มึงได้ช่วยเขาหรือเปล่าวะ มึงได้ ช่วยเขาเต็มเต็มไหมวะเออมันก็แค่เฮฮาปาร์ตี้แดกเหล้าเที่ยวอะไรกันไปเท่านั้นไม่ได้ไปช่วยอะไรเขามากมายไงเข้าใจป่ะแล้วเวลามึงหมดมึงก็สมควรหมดเห็นดาราหลายคนก็ไม่เข้าใจนักร้อง ดังๆดาราดังๆตอน อายุมากขึ้นพอเวลาป่วยไม่มีเงินที่จะไปรักษากูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมึงไม่ทำประกันชีวิตไว้วะ ปีเขาสองสามหมื่นบาทเท่านั้นเองมึงมีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้านอ่ะ มึงก็ทำประกันชีวิตดิวะ เห็นมึงจะตายหงตายหาเจ็บป่วยก็ไม่มีเงินไปรักษาก็ไม่เข้าใจไปอยู่แบบห้องเช่า ไปอยู่ แบบกระต๊อบอ่ะ อ่ะต้องให้พวกบินบรรลือฤทธิ์ไปช่วยอ่ะ แล้วตอนมีเงินอ่ะมึงทำอะไรวะแล้วมึงไปต้องใช้เงินเยอะแยะมากมายกูก็ไม่เข้าใจทำไมไอ้ดารานักร้องนักแสดงพวกนี้เวลา เวลาหมดตัวแล้วก็แย่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆส่วนคนธรรมดาพวกเราเนี่ยพวกกรรมกรแบกหามอ่ะพวกชาวไร่ชาวนาเกษตรกรอ่ะแก่ไปก็ไม่เห็นมีปัญหาส้นตีนส้นมืออะไรเลยแก่ไปก็อยู่ได้ก็ใช้ชีวิตอยู่แบบสบายๆมีบ้านอยู่บ้านนอก เอ่อกันฝนกันอะไรมีข้าวกินมีอะไรก็อยู่ได้ทำไมคนที่มีเงินเยอะๆแม่งอยู่ไม่ได้คือบางครั้งก็อยากจะสมน้ำหน้านะเอาจริงๆตอนมีเงินมึงทำอะไรวะเหมือนกับพ่อแม่ พอแม่พ่อแม่แก่แม่ไม่ลูกไม่ดูแลแต่มึงเคยถามไหมตอนพ่อแม่มึงหนุ่มๆมึงเคยดูแลลูกมั้งไหมเออบางทีก็ไม่มีนะ อันนี้ผมก็อยากจะพูดเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะเพราะว่าอย่างแอนนาทีวีพูลเนี่ย เขาเป็นมีชื่อเสียงระดับโลกเลยเห็นไหมแล้วเขาก็ต้องมาตกระกำลำบากก็ต้องไปติดคุกติดตาราง ถ้าเกิดว่า พระเจ้า เบื้องบนเขาให้โอกาสครั้งที่สองก็ดีบางครั้ง เบื้องบนเขาให้โอกาสแม่งครั้งเดียว ครั้งเดียวจบแล้วจบเลย จริงๆนะผมในโชคดีเพราะเกิดมาตั้งแต่เด็กจนโตแม่งไม่เคยรวยอะผมไม่เคยรวยมันก็เลย ก็ไม่รู้ว่า ความรวยเป็นยังไงอะ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรก็อยู่แบบจนๆแม่งก็มีความสุขดีนะครับผม ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมอะไรแอนนาทีวีพูลนะ ก็นำเรื่องราวของเธอมาเล่าเพื่อเป็น เป็นเคสตัวอย่าง กับคนที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง มึงดังได้มึงก็ดับได้นะ ถ้ามึงดังแล้วมึงซ่าดังแล้วมึงแบบกลาง สักวันหนึ่งมึงก็ดับ แต่คนที่ดังแล้วแล้วก็เป็นคนดีมีคุณธรรมเขาก็อยู่ยั้งยืนยาว นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับผม ตอนนี้ผมเขียนหนังสือเรื่องธรรมะสไตล์กิจก็ใกล้เสร็จละ แล้วเดี๋ยวก็ จะขายจะเปิดตัวนะตอนนี้ก็สั่งจองมาได้ เอาเงินรวบรวมไว้ไปให้ค่าโรงพิมพ์มาก็เป็นแสนเหมือนกัน ก็รวบรวมไปก่อนสั่งจองมายังไม่ได้หนังสือนะครับถ้าได้หนังสือเดี๋ยวก็จะส่งไปให้แต่ก็คงต้องรีบอะครับ เพราะว่าคนก็อยากอ่านหนังสือเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่สามสิบแปดของผมเงินนั้นไปเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดกองทุนนี้ก็ทำมาร่วมสิบปีนะครับแล้วก็ดูแลคนดูแลหมามาเยอะแยะมากมายนะครับผม ถ้าท่านดูในช่อง YouTube ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดอะไรครับมีอะไรให้กดก็กดแม่งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในโฆษณานั้นก็มี กล้วยตากครับตอนนี้ผมทำแพ็กเกจใหม่นะเป็นกระป๋อง ลงทุนมากกว่าเดิมแต่ขายเท่าเดิม กล้วยตากบางกระทุ่มครับแกะมาปุ๊บ หยิบกินได้เลยไม่เปื้อนมือ นะครับห้ากล่องสองร้อยบาท ครับผมช่วยสั่งซื้อกันมาด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงติดต่อผมได้ทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันจะคุยสัพเพเหระจะสั่งซื้อของหรือจะร้องเรียนไม่ได้รับความเป็นธรรมโดนรังแกหรือโดนสื่อกระแสหลัก เสนอ ข่าวที่ไม่เป็นความจริงบอกผม เดี๋ยวผม ช่วย นะ โอเคครับขอบคุณขอบคุณ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน